สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับ โยบาโรดธรรมชาตินะครับ ในช่วงเย็นย่ำค่ำลงนะครับ ในช่วงนี้อย่างที่บ่าวโรจน์บอกแล้วนะครับ ว่าบ่าวโรจน์เริ่มกรีดยางตอนเย็นนะครับ ก็คือ หกโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย บ่าวโรจน์ก็จะเริ่มลงสวนแล้วนะครับ ก็เที่ยวนี้วันนี้เป็นมีดที่ หกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูว่า ในช่วงนี้มีคำถามจากเพื่อนๆในคอมเมนต์ ฝากถามมาว่า ช่วงนี้ควรใส่ปุ๋ยไหม อันนี้บ่าวโรจน์ขอตอบในคลิปนี้เลยนะครับว่าจริงๆอ่ะ ในช่วงพฤศจิกาจนถึง พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยประมาณนี้มันมันจะเป็นช่วงที่ผิวดินนี่แห้งนะครับ ฉะนั้น ต้นยางเองก็ต้องการความชุ่มชื้นนะครับ การที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยก็จะไปดึงความชุ่มชุ่มชื้นออกจากหน้าดินเยอะ ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยไม่สมควรที่จะใส่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกฮอร์โมนหรือจุลินทรีย์พวกนี้ ให้ได้นะครับ อย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ฉีด ในลักษณะให้ความชุ่มชื้นกับผิวดินเนี่ย ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าถ้าเราให้มากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ ผิวดินเนี่ย พื้นดินเราเนี่ยมีค่า พี เอช สูงมากนะครับ หรือมันจะเค็มมากนั่นแหละครับ ก็เอาให้พอดีพอดีนะครับผม แต่ส่วนฮอร์โมนนะครับที่ฉีดอยู่ตอนนี้บ่าวโรจน์ฉีดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ <coughs> จะช่วยบำรุง หน้ายางนะครับ ทำให้ยางเนี่ย เปลือกนิ่มแล้วก็ เพิ่ม เขาเรียกว่าช่วยให้น้ำยาง ไหลไหลปกตินะครับ ไหลไหลดีปกตินะครับ ก็ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็บ่าวโรจน์จะใช้ประมาณเดือนละครั้งนะครับ กับฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ วันนี้มันจะมาพามาดูผลสัมฤทธิ์นะครับ การใช้ฮอร์โมนอีกวันหนึ่งนะครับ ก็คือบ่าวโรจน์จะเน้นเรื่องการประหยัดต้นทุน แล้วก็การใช้ วัตถุดิบที่เกิดจาก ธรรมชาติหาง่ายนะครับ ลดต้นทุนการผลิตนะครับ ก็มีดที่หกเดี๋ยววันนี้จะขึ้นถ้วยนี้นะครับ ถ้วยนี้อันนี้ก็ ถ้วยนี้ก็จะประมาณโลกว่าๆนะครับ เนี่ยห้ามีดก็ได้สองถ้วยนี้นะครับ สองถ้วยแล้วก็ปกติมันก็จะได้ประมาณ สามถ้วยนะครับ ถ้วยนี้จะเล็กหน่อยนะครับ เป็นถ้วยพันซีซีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูว่า น้ำยาง จากการใช้ฮอร์โมนไข่แล้วก็หรือช่วงนี้จริงๆแล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ฮอร์โมนไข่ บางพื้นที่ก็ออกดีเหลือเกินนะครับเพราะว่าอากาศหนาวนะครับก็จะทำให้น้ำยางออกออกค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าหนาวจัดจริงๆอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ย น้ำยางมันจะ เป็นก้อนนะครับมันจะทำให้อุดตันเร็วนะครับแต่ว่าของบาโรดก็ ก็จะไหลได้ถึง ประมาณสัก หกเจ็ด ชั่วโมงแปดชั่วโมงก็ ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่า น้ำยางในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับไปครับ ก็ใช้มีด ตัวเดิมนะครับ เพราะว่ายางตัวนี้ก็ เป็นยางค่อนข้างโตแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ มีดเดียวเต็มถ้วยนี้ครับ ก็คือมีดที่หกก็จะได้ถ้วยนี้เต็มนะครับ เต็มจริงๆครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวย้ายไปดูต้นโน้นก่อนนะครับ ยางก็จะกรีดง่ายนะครับ ลอกเส้นก็ง่ายด้วยนะครับ บางต้นก็ อันนี้ก็เป็นมีดที่ ที่หกเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้วยโลถ้วยโลครึ่งเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับประมาณ ถ้วย พูนๆนะครับ นายางก็จะ อาจจะไม่เรียบมากนะครับแต่ว่าไม่เข้าไม่เข้าเนื้อไม้แน่นอนนะครับ ไม่เข้าเนื้อไม้แน่นอนแต่ว่าก็ จะทำให้ น้ำยางเสมอไอ้หน้ายางเสมอครับ แล้วก็ยางนิ่มนะครับบาโรดใช้ฮอร์โมนไข่ไก่นะครับ แล้วก็การกรีดยางของบาโรดก็ อยู่อยู่ที่ประมาณหกโมงเย็นนะครับเนี่ยเริ่มเข้าสวนแล้วก็ ก็จะกรีดประมาณนี้น้ำยางออก ปกติครับไม่มีปัญหาใดๆครับ กรีดหกโมงเย็นนะครับตอนนี้ เพราะว่ากลางคืนหนาวมากบาโรดลุกไม่ไหวครับ มันหนาวมากแต่ว่า พอหันมากรีดกลางคืนเอ่อกลางวันก็ได้ปริมาณน้ำยางมากกว่าด้วยครับ สำหรับสวนบ่าวโรจน์นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงสวนคนอื่นนะครับ อ่าบ่าวโรจน์เปรียบเทียบของสวนบ่าวโรจน์ ที่เดียวนะครับว่า เวลาที่ เวลาตอนที่บ่าวโรจน์ลองกรีดตอนกลางคืนปกตินะครับ ก็ประมาณตีสองเข้าปกตินะพอเช้ามาประมาณแปดโมงเก้าโมงมาหยอดกรดก็จะเห็นว่า น้ำยางก็ได้เท่านี้สมมุตินะฮะ แต่พอมาลองกรีดดูกลางคืนเพราะว่าช่วงที่เย็นจังหวัดจังหวัดที่บ่าวโรจน์อยู่เนี่ยเย็นมากนะครับหนาวตอนกลางคืนตีหนึ่งตีสองนี่ตื่น ไม่อยากจะลุกอะครับ บ่าวโรจน์ก็เลยเปลี่ยนแผนมากรีดตอนกลางวันก็คือหกโมงเย็นเนี่ยเริ่มเข้าสวนละ ปรากฏว่าตอนเช้ามาหยอดกรดแปดโมง น้ำยางได้มากกว่าครับอันนี้เฉพาะสวนบ่าวโรจน์นะครับ เล่าให้ฟังนะครับว่าเฉพาะสวนบ่าวโรจน์แต่ท่านอื่นสวนอื่นอาจจะไม่เป็นเหมือนก็ได้นะครับ อันนี้คือช่วงเวลาในการกรีดของบ่าวโรจน์ ก็จากนี้ไปก็จะกรีดตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับเป็นต้นไป ครับผม นี่แหละครับคือ ที่บ่าวโรจน์กรีดเมื่อวานนี้นะครับหกโมงเย็น ก็ หยุดไหลแล้วครับ หกมีดนะครับรวมทั้งหมดหนึ่งสอง แล้วก็ถ้วยนี้ก็เกือบเต็มนะครับเหลืออีกนิดเดียว ก็เท่ากับว่าพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้วนะครับจะเก็บขายแล้ว ก็อันนี้คือผลผลิตของ ยางของบ่าวโรจน์นะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ หนาวจริงๆครับที่จังหวัดเลยนี่นะครับ หนาวจริงๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมากรีดตอนเย็นก็ได้นะครับ เนี่ยได้ปริมาณน้ำยางหกมีดก็ได้ ต้นที่ออกดีนะครับก็จะได้สามถ้วย แต่ส่วนต้นที่ เนี่ยที่บ่าวโรจน์วางไว้ข้างๆนั้นนะยังไม่ได้หยอดกรดนะครับ ขาวๆเต็มไปหมดแล้วนะครับนะ นะครับ อันนี้คือหกมีด ทุกต้น เที่ยวนี้ก็ถือว่าได้ปริมาณน้ำยางค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าโอโออยู่ครับโอเคอยู่ครับ ครับเพื่อนๆก็คิดว่าหลายท่านก็คงจะเปลี่ยนเวลากรีดนะครับเพราะว่าอากาศกลางคืนที่บ้านบ่าวโรจน์เนี่ยหนาวจริงๆครับ ถ้าเราจะกรีดปกติคือตีถึงตีสองเนี่ยบ่าวโรจน์ลุกไม่ไหวจริงๆครับ ก็เลยต้องปรับแผนนะครับมากรีดช่วงนี้ แต่ผลปรากฏว่าก็ได้ อย่างเป็นที่น่าพอใจทีเดียวครับผม ลองดูนะครับเพื่อนๆครับอาจจะมา เปลี่ยนเวลากรีดเหมือนบ่าวโรจน์ก็ได้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนยาวเลยนะครับจนถึง ถ้าท่านปิดหน้ายางก็ปิดหน้ายางจนถึงปิดหน้ายางเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ